เฮ้ย มันเจ็ดสอง เอาแปดหลังค่ะ สวยงามค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเจ๊แต๋นเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ๊แต๋นมาด้วยงบ หนึ่งพัน บาท ไม้แรกไปที่ player กันเลยนะคะ ห้าร้อย บาท มาดูกันว่าวันนี้งบ หนึ่งพัน เจ๊จะได้เงินกลับบ้านหรือเปล่า มาดูวิธีการเดินเงินเจ๊ด้วยนะคะ
คุณลุงหนูคงสบาย เพราะว่าลุงพลแกมี เอฟ ซี มากมาย เงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่
งบ หนึ่งพัน นะคะ ไม้แรกเราไปที่ ห้าร้อย บาท คือครึ่งหนึ่งนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะคะ หย่อนไปเลยที่ player หกแต้ม โอเค มันห้าแต้ม โกงเข้า โกงเข้าไป
ได้เดินควงแขน
อ๋อ อันนี้ก็ได้ค่ะ มันได้แต้มหนึ่งเรียบร้อยค่ะ เราหกแต้ม
พุทธอภิวันคุณจิตติเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
หลักสำคัญของการเล่นบาคาร่าคือการอ่านเค้าไพ่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไป player ห้าร้อย บาทนะคะ เอากำไรใส่นะคะ กำไรลงก่อนเนาะ
แค่นี้แกมีสไตล์
ตอนนี้เขาไพ่จะเป็นไพ่สามตัดนะคะ ยังไม่เปลี่ยน
แบบนี้
เราจะเดินเงินกันเรื่อยๆนะคะ แต่จะไม่เกินเอ่อห้าหกไม้นะคะ
ควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์พี่จินตรายังมา cover เพลงกันพุทธอภิวันคุณจิตติเชียร์ที่ช่องอมรินทร์พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่นทั่วฟ้า
หน้าสวยไว้ อ่า หน้าห้า มันหน้าสี่ มา โอเค แปดแต้มค่ะ สวยงามไป มานะคะ ตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะคะ หนึ่งพัน ตอนนี้เจเดินมาสองไม้แล้วนะคะ เจจะไม่เดินหลายไม้นะคะ เรารู้ลิมิตของเรานะคะ ทำไมเจเลือกที่น้ำเงิน เขาไพ่เรามาดูหน้าหน้าหลักนะคะ น้ำเงินทั้งแถวเลย เปอร์เซ็นต์การไปที่น้ำเงินคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเอ่อกำไรเราไปลงเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท
แค่ดีแกมีสไตล์สาวแก่แม่ไม้กรีดกรายลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
อันนี้คือไม้ที่สามของเจแล้วนะคะ
ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคง
ได้เสียไม่เป็นไรทุนเรายังอยู่นะคะ โอ้สวยอยู่เจ็ดแต้ม อ่ามันแต้มเดียวผงเข้าไป ผงเข้าโอเคสองเข้าไม่เป็นไรมันได้สามแต้มไม่ทันนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราได้เอ่อ กำไรมาแล้วที่สองพัน
แม่แม่ไม้
กำไรเราสองพันแล้วนะคะมาที่สาม
บ้างไหมนะคนแบบนี้
ไปที่แดงกันเลยนะคะ ไพ่สามตัดนะคะอันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คืออีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ จะลงน้ำเงินนะคะ
พุทธอภิวันคุณจิตติเสียที่ช่อง
น่าจะยังไม่เปลี่ยนตอนนี้
อภิวันเสียให้สนั่นทั่วฟ้า
เอากำไรลงนะคะได้เสียไม่เป็นไรเช่นเคยเพราะว่าทุนเรายังอยู่นะเราปั้นใหม่ได้นะคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟน
อ่ามันบอดเราโอเคป๊อกแปดสวยค่ะ สวยมาก ตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะคะกำไรเรามาแล้ว สามพันเก้าร้อย นะคะตอนนี้เราจะเทกำไรหนึ่ง สอง สาม สี่ไม้ที่ห้าคือ เอาเจ๊จะเทกำไรนะคะ เทกำไรไปก่อน นี่เทให้หมดเลยกำไรเหลือแต่ทุนนะคะสเต็ปการเล่นของเจ๊คือไม้สุดท้ายแล้วนะคะไม้นี้
บ้างไหมนะคนแบบนี้
อ่าจะมีของเจ๊จะมีการเล่นนะคะมีการนำกลุ่มทุกวันนะคะ ใครสนใจกดเข้ามานะคะ N U B หกเก้า นะคะ
พี่จินตรายังมา cover เพลงกัน
มีนำทุกวันนำบวกกันทุกวันนะคะ
อมรินทร์
ไม้ท้ายแล้วนะคะ ไม้ท้ายถ้าได้ก็คือเจ๊จะพอนะคะถ้าไม่ได้ก็สู้กันใหม่ทุนยังอยู่นะคะ
ลุงพลแค่นี้ก็มีสไตล์
เฮ้ยมันเจ็ดสองเอาแปดหลังค่ะสวยงามค่ะ โอเคสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ปิดท้ายให้สวยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ